ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นวันที่แปดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับ ขึ้นสองค่ำนะครับเดือนเจ็ดครับ เราก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานครับก็เสียดายอยู่ครับทางช่องบ่ได้ลงเนาะครับเนาะก็ให้ไปทางในไลน์กลุ่มนะครับ อ้าวเดี๋ยวก็สิให้มึงอ่าเอาวนว่า ดี เอ็น เอ เก่านะครับที่ส่งให้ในไลน์กลุ่มเมื่อวานนะครับเนาะก็ปรากฏว่าเขาอยู่สองน้อยนะครับเนาะ ให้ช่วงประมาณ น้อยพิเศษออกนะครับก็เป็นว่าได้พิจารณาน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี นะครับก็ปรากฏว่าเขาทั้งสองน้อยนะครับเนาะ เขาไปทางแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเป็น วี ไอ พี กับสี่สองสองสี่ก็เป็นทางปกตินะครับเอาคงที่โจขีมันกันไปนะครับเนาะแล้วก็ไปเข้าลาวอีกนะครับเนาะ เอาแห้งๆปังกันไปทั้งกลุ่มนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเมืองใหม่นะครับเนาะให้เบิ่งอ่าสถิติเก่าก่อนนะครับเด้ออ่าอย่าเพิ่งเชื่อครับอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับอย่าเห็นในสิ่งที่เชื่ออาศัยเวลาจักหน่อยครับ เบิ่งก่อนครับเบิ่งแนวทางเก่าก่อนครับว่าแนวทางของแอดมันเป็นจังไดนะครับเนาะเอาผู้ใดเชื่อก็จังพิจารณากันเบิ่งกันเอาว่ากันไปนะครับเนาะเอามื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดให้คือเก่าเด้อครับเด้อให้คือเก่าครับสายวิ่งสายรูดครับให้ไปทาง หนึ่งครับมื้อนี้ครับวิ่งรูดไปทางหนึ่งนะครับเด้อ ส่วนสองตัวครับสองตัวจับคู่ออกมาให้ครับให้ ได้แก่แปดหกครับแปดหกศูนย์แปดครับศูนย์แปดสองหนึ่งครับสองหนึ่งศูนย์สองครับศูนย์สองหนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะครับเนาะสามหนึ่งเนาะ ส่วนสองตัวครับสองเอ่อ สองตัวมาให้เป็นสามตัวเนาะบัดนี้สามตัวเป็นสองแปดหกครับสองแปดหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งสองครับเจ็ดหนึ่งสองเนาะ เอาส่วนตัวเด่นตัวเด็ดครับตัวเด่นตัวเด็ดสองตัวมื้อนี้ก็ให้ไปทางพุ่นนะครับเด้อแปดหกครับแปดหกครับแล้วก็สองหนึ่งครับสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่นะครับเด้อหนึ่งสี่ ส่วนตัวเด่นสามตัวครับให้ไปทางสองแปดหกครับสองแปดหกเพื่อพิจารณาสองตัวก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เอาคลิปนี้ย้ำคือเก่านะครับเด้อบ่สนับสนุนการเล่นการพนันครับให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้อยากเข้าในไลน์กลุ่มครับฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายครับแอดเบอร์โทรเบอร์นี้มาได้ครับเด้อเดี๋ยวแอดจะได้ดึงเข้าในไลน์กลุ่มนำเนาะครับเนาะเอามื้อนี้โชคๆประมาณนี้ก็ครับเฮงๆปังๆครับสุขสุขคนครับสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ